สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาให้น้ำต้นเดฟกระดุมนะครับ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยเราจะใช้สายยางรดกันเลยใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเดฟกระดุมของผมนะครับผมนำมาประดับตกแต่งเพื่อจะพรางสายตาจากห้องฝั่งตรงข้ามของตึกนะครับผมจะได้ไม่ไปแอบส่องเขานะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็คือเพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการให้น้ำก็จุ่มลงไปในอ่างทรงสูงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับมันจะลอยน้ำแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าด้านในนั้นมันเป็นกาบมะพร้าวนะครับ เราต้องใช้มือกดลงไปด้วยนะครับ กดไว้สักแค่แป๊บเดียวก็พอนะครับแล้วก็นำขึ้นมาแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้อดีของวิธีการให้น้ำต้นไม้แบบนี้นะครับ หนึ่งก็คือต้นไม้นั้นนะฮะจะได้รับความชุ่มชื้นได้รับน้ำอย่างทั่วถึงนะครับสองก็คือว่าน้ำเนี่ยมันจะไม่ลงไป เลอะเทอะผู้อื่นนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับอีกข้อหนึ่งประการสำคัญก็ ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำด้วยนะฮะ เอาละครับอันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับเห็นไหมฮะว่าน้ำที่อยู่ในอ่างนี้มันลดลงไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นอ่างทรงสูงด้วยนะครับผมเลือกอ่างทรงสูงเพราะว่ามัน ประหยัดพื้นที่นะครับเพราะว่าระเบียงมันค่อนข้างจะแคบนะฮะ ผมไม่ได้ให้น้ำ เจ้าเดฟกระดุมแบบนี้ทุกวันนะครับระยะเวลาในการให้ก็คือ2วันผมก็จะทำแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่า1สัปดาห์เนี่ยให้น้ำเดฟกระดุม3ครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำลงไปให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีก2วันผมก็จะรดไม่ใช่สิอีก2วันผมก็จะให้น้ำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การขังน้ำเอาไว้แบบนี้พักน้ำเอาไว้แบบนี้นะครับก็จะช่วยให้คลอรีนที่อยู่ในน้ำประปานะครับระเหยออกไปด้วยนะฮะ ต้นเดฟนี่ก็มีอยู่หลายพันธุ์นะครับ ให้สังเกตลักษณะที่ใบของมันนะครับ อย่างเดฟกระดุมของผมก็จะเป็นใบกลมๆเล็กๆแบบนี้นะครับ จะมีที่เป็นทรงแหลมๆด้วยนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเดฟหัวใจนะครับ แล้วก็มีที่เป็นใบใหญ่ๆนะครับ ก็ลองเลือกดูตามความชอบของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมซื้อเขาเรียกอะไรอะมูลี่ใช่ไหมครับ มูลี่ไม้ไผ่นะครับ ซื้อมาจากร้าน 60 บาทนะครับ ซื้อมา 2 อันนะครับ แล้วก็ใช้ cable tie นะครับ ล็อกไว้แบบนี้นะครับ สีของตัวไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ก็จะมาช่วยในเรื่องของการสร้างบรรยากาศให้ดูอบอุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เกิดความซอฟต์ลงนะครับ จากโครงสร้างของห้องนะครับ ก็จะทำให้เราได้รู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ กดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่นี่ B House Channel ครับ